โอเค ตอนที่ สิ่งนั้นเกิดขึ้นน่ะ คือ จิตใต้สำนึกว่ามันก็ทำงานอย่างแรงกล้ามากๆเลยนะ แบบหนูก็ขอบคุณพี่มากเลย ที่ทำแบบนั้นกับหนูอะ แต่ตอนนี้หนูรู้สึกแต่ตอนนี้คือ รักรู้แล้วว่าการที่คนอื่นอะมาพูดแบบนั้นกับเราอะมันไม่ใช่ ว่าเขาแบบ เขาอาจจะเกลียดเราแหละ แต่ในความเกลียดนั้นก็คือความอิจฉา เขาถึงลดคุณค่าในตัวเรา เขาถึงทำแบบนั้นกับเรา เพราะว่าเขาไม่มีแบบเรา พี่ไม่มีแบบหนูไง พี่ก็เลยทำแบบนั้น พี่อายุเท่านั้น เขาอายุเท่านั้น เขาคิดว่าเราจะอิจฉาเขาทำไม ในเมื่อเราอายุน้อยกว่า เรามีสิทธิ์ เราสร้างตัว เราทำอะไรมาตั้งมากมาย เธอก็ ไม่อาจจะพูดว่าเธอ คุณก็เห็น ว่าเราทำ เรามี เราเป็น เราทำอะไรบ้าง เนี่ยกระเป๋าข้างหลังเนี่ย Prada ค่ะ อีกใบก็เป็น MK Michael Kors และอีกหลายๆใบ Chanel หรือ Vuitton อะไรต่างๆ พี่ทำไม่ได้เหมือนหนูไง พี่ถึงด่าหนู พี่ถึงว่าหนู แล้วหนูมาหลังไง หนูมาหลัง หนูมีธุรกิจส่วนตัวแล้ว หนูได้ทำงานแล้ว หนูได้ไปเรียนหนังสือแล้ว แล้วหนูก็เรียนได้ด้วย แล้วพี่ก็ไม่ได้เรียนได้เหมือนหนู พี่ไม่มีอะไรที่ ดีเท่าสำหรับหนูเลย พี่มีความเก่งในแบบพี่ แต่อะไรที่หนูมีคือพี่ไม่มี ฉะนั้นพี่มาอันนี้หนูไม่ได้ มาอิจฉาหนูไม่ได้ มาลดคุณค่าหนูไม่ได้ พี่มาตั้งหลายปี แต่พี่ไม่มีบ้าน ให้หนูพูดไหม แต่หนูมีบ้าน หนูมาแค่แป๊บเดียว หนูมีบ้าน หนูมาแค่ไม่ถึง3 เดือน หนูมีรถ แล้วอยู่ไปก็คือหนูออกรถป้ายแดง หนูมีงานทำที่พี่ดูถูก ที่พากันดูถูกหนูว่าหนูไม่สามารถที่จะทำงานข้างนอกได้ ถ้าไม่ใช่งานที่ทำกับผัว เป็นไง หนูทำงานข้างนอกได้เหมือนกัน แล้วได้เงินเดือนเยอะด้วย ออกรถ อะไรต่างๆ คือเราก็ทำ ไม่เห็นหรอ ทำไมจะต้องมาลดคุณค่าในตัวเราผัวหนูตาย หนูวางแผน ถ้าผัวตาย หนูก็เอาผัวใหม่ ต่อให้ไม่มีผัว เราก็อยู่ของเรา แต่สิ่งที่เขาทำให้ก็คืออะไรประกัน และสิ่งที่เขาทำให้ก็คือวิชาความรู้ต่างๆที่หนูไปเรียนอะพี่ได้ไปไหม พี่ได้ทำไหม พี่ก็มีความเก่งในตัวของพี่โดยที่หนูไม่มี หนูจะได้อะไรที่มันง่ายๆเพราะว่าหนูชอบอะไรที่มันง่ายๆสบายๆอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันสบายๆอะไรที่มันได้รับแบบง่ายๆ หนูถนัดแบบนั้นหนูไม่ได้ไปถนัดใช้แรงยกของหนักอะไร เหมือนพี่ แต่หนูก็ทำได้ไหมทำได้อาจจะไม่เท่าหนูไม่ได้ตัวแบบหุ่นสตรองอะไรอย่างเงี้ยเท่าพี่แต่หนูแบบสไตล์ของหนูอะ หนูก็รับได้หนูทำได้สไตล์ของหนู ผู้ชายเขาอยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ทำได้ไหม พี่ทำได้พี่ก็โอเคก็ดี เหมือนถ้าหนูมีลูกอะถ้าหนูมีลูกก็คือตอนเนี้ยหนูจะ30ถ้าหนูมี ก็คือที่ผ่านมาพ่อหนูวางแผนไว้แล้วไงพี่ไม่เห็นหรอพี่ไม่เห็นหนูว่าหนูทำอะไรมาบ้างหรอ ทำไมต้องมาลดคุณค่าแล้วก็วางแผนอยู่แล้วว่า ชีวิตเราทำไมเราจะไม่คิดล่ะ จะบอกอะไร หนูรีบทำบ้านเพราะอะไรหน้าอนาคตของหนูนั่นแหละมันไม่แน่นอน หนูมีมอไซค์ตั้งกี่คันนะ iPhone ตั้งกี่อันนะ ดูแลหลานดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลญาติพี่น้อง ดูแล สามีเรานี่แหละก็ดูแลเหมือนกัน ให้เหมือนกันเปย์เหมือนกันพี่อาจจะไม่รู้ แต่หนูเป็นคนที่เก็บเงินเก่งและหาเงินเก่งพี่อาจไม่เห็นหรอ หนูทำงานเยอะกว่าพี่พี่ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์อะแล้วหนูทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหนูทำอะไรบ้างนอกเหนือจากนั้น พี่ไม่เห็นหรอ ทำไมพี่ต้องมาว่าหนูแบบนั้นแบบนี้ทำไมอะ พี่ก็ลงมือทำสิ ถ้าหนูมีลูก หนูก็คงหา หนูก็ทำงานทำอะไรเหมือนกันก็คืออาจจะไม่ได้รอเงินผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ขนาดแต่งงานเราเนี่ยยังไม่ได้รอเงินผู้ชายเลย ผู้ชายเลี้ยงแล้วเราก็หาเองด้วยมันก็จะมี double ไง แต่พี่ทำยังไงให้ผู้ชายเลี้ยงให้ได้ก่อนตอนนี้ผู้ชายอาจจะเลี้ยงพี่พี่อาจจะไม่มีรายได้ก็ได้ พี่อาจจะไม่มีรายได้ ผู้ชายเลี้ยงจ่ายค่านั้นค่านี้พี่ต้องเลี้ยงลูก แต่สิ่งที่หนูแบบ ที่ก็คือแบบอะไรอะ คือดีแล้วที่แบบที่มีอะแต่ว่า พี่มีดีของพี่พี่เข้าใจไหม ในสิ่งที่ความ ที่พี่มีอะมากมายเลยก็คือสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่หนูมาแล้วหนูทำได้อะ พี่ไม่มีเหมือนหนูพี่ก็เลยไม่ชอบหนูพี่ก็เลยเกลียดหนูพี่ก็เลยอะไรอย่างเงี้ยกับหนูไงเพราะพี่ทำไม่ได้เหมือนหนู หนูมีบ้านแบบคฤหาสน์อย่างแบบสวยอะ แล้วที่ดินก็แบบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาไม่เหมือนกันเกิดมามีแล้วเงี้ย เกิดมามีที่ดินจากบรรพบุรุษเกิดมามีครอบครัวมีญาติพี่น้องที่ดีเกิดมามีคน support ที่ดีเกิดมามีพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดี มีการศึกษา ได้เรียนหนังสือ และที่ไม่ได้เรียนต่อก็เราตัดสินใจไม่เรียนต่อเองแค่นั้น อาจจะเกี่ยวกับการเงินแต่ว่าเราก็ไปต่อ ต่อให้เราแบบว่าแบบ ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตเราอะเราจะทำอะไรเราเลือกอะไรมันก็เรื่องของเราเป็นสิ่งที่ดี หนูมีผู้ชายมาชอบเยอะแยะมากมายแล้วพี่มีคนมาชอบ เยอะไหมอะ ที่พี่จะมาลดคุณค่าในตัวหนูว่าหนูจะหาผัวไม่ได้อะ พี่เอาอะไรมาคิดอะ พี่ไม่ต้องมาคิดหรอกว่าหนูจะไปเกาะผู้ชายด้านนู่นนี่ แต่ผู้หญิงอะถ้าฉลาดอะคนที่สบายอะหนูสบายใช่ไหม เป็นลูกคุณหนูเป็นคนสบายเป็นคนที่ อยากได้อะไรที่มันดีๆกับชีวิตอะแล้วก็เอาผู้ชายมาส่งเสริมเราสิเราจะผู้ชายมาทำให้ชีวิตเราตกต่ำทำไมอะ ในเมื่อเราชีวิตเราก็ดีอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกคนที่เขา นำพาเราไปสู่ทางที่ดีขึ้น ถ้าพี่จะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนมันก็เรื่องของพี่อะแต่หนูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบของหนูเหมือนกัน เหมือนสามีหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำอะไรแบบนี้กับหนูเหมือนกันที่ไปเข้าข้างพี่หนูยังไม่เอาเลยเพราะอะไร มันไม่ใช่ที่เขาจะไปเข้าข้างพี่ต่อให้หนูไม่อธิบายอะไรก็ช่าง เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นกับหนู หนูก็ไม่เอาด้วย ถ้าทำแบบนั้น เพราะว่าอะไรหนูบอกเขาไปแล้วว่าอะไร ใครที่ดูแลเขาใครที่เคียงข้างเขาและพี่ทำอะไรได้บ้างนอกจาก รับหลังไม่ได้จริงใจไม่ได้จริงจังไม่ใช่ว่าไม่รู้ พี่จริงจังอะไรกับเขาพี่ไม่ได้จริงจังอะไรกับเขาเลย ใครที่ดูแลเขาอะ และตอนนี้ที่หนูแบบไม่แคร์อะไรทั้งนั้นก็เพราะอะไร ที่หนูไม่ทำตามเพราะอะไร ฉลาดมากขึ้นไงว่าทำไมต้องไปแคร์พี่ด้วยอะ ให้แบบพี่นั่นแหละเจอหนูรับแบบอะไรแบบง่ายๆสบายๆแบบนั้นแหละดีแล้ว ถ้าผัวตายไป หนูก็ได้ประกันได้เงินประกันที่เขาทำไม่ให้ แล้วตอนนี้หนูก็ดูแลผัวหนู ต่อให้เราจะแยกกันแบบว่าเอ้ยเพราะว่าหนูต้องการที่จะมีลูกใช่ไหม หนูยังดูแลเขาอย่างดี เพราะว่าอะไรมันคือความดีพี่ลองทำดูสิ เผื่อจะได้รับอะไรดีๆเหมือนหนูอาจจะได้รับอะไรที่มันง่ายๆเหมือนหนู อันนี้คือบอกให้เอาบุญนะ ลงมือทำไม่ใช่ว่าเห็นว่าหนูไม่ได้ลงมือทำหนูลงมือทำ หนูทำตลอดอะพี่ไม่เห็นหรอ ทำไมพี่มองไม่เห็นน่ะ พี่ลองหนูเป็นแบบอย่างสิพี่จะได้อะไรมากมายเลย เดี๋ยวเจอกันที่แบบถัดไปเนี่ยต้องแบบแชร์มากๆเลย